นอน เอามือ
มันแม่นอิหยังมาห้อยหลาย
เอามือทำอะไรอ่ะ
เอามือขัดเพิ่นสิหลับ
อ๋อหลับ
อืม
นอนนอนลูก
ถ้าเพิ่นสิหลับเพิ่นสิเอามือขัดจั่งซั้นล่ะ
น้ำไม่ต้องอาบหรอกกินข้าวแล้ว
อาบแล้วเด้มื้อวานนี่ มื้อวานแม่อาบให้
<laughs>
สองมื้ออาบเทื่อหนึ่ง
สองสองวันอาบเที่ยหนึ่งครับ เพราะอากาศมันหนาวเดี๋ยวนี้นี่ไม่สบายนะพี่น้อง ขอโทษขออภัยล้างหน้าล้างตาให้เพิ่นกับพ่อแปรงฟันให้เพิ่นกับพ่อพี่น้องล้างอีโม ล้างอันนั้นให้เพิ่นกับพ่อ เพราะว่าอากาศมันหนาว
มื้อวานแม่อาบน้ำอุ่นให้
อาบน้ำอุ่นพี่น้อง เดี๋ยวตอนเย็นก็สิอาบอีกรอบนึง อืมก็บ่ถึงกับสองมื้ออาบเที่ยดอก
มันหนาวเนาะ
อืม ก็สิโตน ก็ล้างทำความสะอาดให้เพิ่นอยู่
ล้างทำความสะอาดให้อยู่
อืม
แต่ว่าอาบแท้ๆ
<laughs> อาบสาหงสาหัวมันหนาว
อืมสองมื้อ
อืม
แต่ว่าถ้าอาบล้างจั่งซี้ ล้างหน้าล้างมือล้างแขนล้างขาล้างอีปิให้ก็ ล้างซุมื้อ
อืม แปรงฟันแปรงหยังก็แปรงอยู่ดอกแต่ว่า
มันแข้วแฮ่งบ่สามัคคีกัน
อืมแขวหั้งร่อน แขวหั้งว่าง ดูดนมหลายนี่ล่ะ นอนนอน
แข้วบ่เป็นใจ ใช้ยิ้มหวานให้ป้าๆน้าๆมึงด้วยยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
อยากนอนแล้วอยากนอน
หวาน นอนหลับตา
นอนหลับตาลูกเร็ว หลับตาหลับตา นี่ล่ะเพิ่นสินอนแล้วพี่น้อง พ่อกับแม่บ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ ลูกสินอนแล้ว โอเคครับบ่รบกวนเพิ่นดอกเนาะ ก็ลงคลิปสั้นๆในช่อง เอ่อ น้องเนเน่ลูกสาวตาหน่อยนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับ